มีเพื่อนๆหลายคนถามว่ากระรอกที่บ้านคุ้นคนจัง น้องเป็นกระรอกที่เราเลี้ยงค่ะ น้องชื่อมีตัง เราเลี้ยงน้องแบบปล่อย แล้วแต่น้องอยากไป แรกๆก็ห่วง กลัวเอาตัวไม่รอด ตอนนี้เก่งแล้ว ไปดาวคอนโดแล้ว อยู่บ้านคนเดียว อยากมีครอบครัว วันหนึ่งวันหนึ่งย้ายบ้านไม่รู้กี่รอบ ขยันจริงๆ ย้ายบ้านนี่ ต้นไม้รอบบ้านก็ไปเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่คอนโดนางหมดแล้วค่ะ เอ็นดูเวลานางย้ายบ้าน เร็วถ่ายไม่ทัน วันนี้ก็กลับมากินข้าว เลยได้ถ่ายเต็มที่เลย มาในมุมถนัดพอดีเลยนี่ กินทุกอย่างค่ะ เอาอะไรวางไว้ให้ก็กิน บางทีก็สงสารน้องนะคะ ออกไปข้างนอกเจ้าถิ่นก็ไล่ อยากจะหากินข้างนอกบ้าง วนเวียนมาหากินที่บ้านเหมือนเดิม อยากใช้ชีวิตเป็นของตัวเอง อยากมีครอบครัวตัวเองก็ลำบากหน่อยนะมีตังนะ โลกมันกว้าง โลกไม่ได้สวยงามเหมือนที่น้องคิดนะจ๊ะ ฝากพี่ๆแม่ๆ เอ็นดูมีตังด้วยนะคะ น้องมีตังรู้ความ รู้มากด้วยบางที